วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูงานวิจัย พิษของ Microplastic โพลีสไตรีนต่อระบบสืบพันธุ์ในหนู Microplastic คือชิ้นพลาสติกที่เล็กกว่า ห้า มิลลิเมตร ซึ่งในงานวิจัยต่างๆ จะมีการทดลองเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ แต่มักจะเป็นเกี่ยวกับปลาหรือว่าสัตว์น้ำ แต่ในงานวิจัยนี้จะเป็นหนูซึ่งมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากกว่า โดยวิธีการทดลองจะนำหนูแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม หนึ่ง กลุ่มควบคุมคือได้กินน้ำเปล่า สอง กลุ่มที่ได้รับ Microplastic แต่เป็นขนาดที่ต่ำ กลุ่มที่ สาม จะเป็น Microplastic ขนาดกลาง และกลุ่มสุดท้ายจะเป็น Microplastic ขนาดสูง หลังจาก สามสิบห้า วันก็จะนำผลชิ้นเนื้อของหนูมาตรวจสอบ และได้ผลดังนี้ กราฟแรกคือ testicular coefficient หรือประสิทธิภาพในการผลิตสเปิร์ม พบว่าในกลุ่มที่ได้พลาสติกเป็น low dose และ high dose จะสามารถผลิตสเปิร์มได้น้อยกว่าในกลุ่ม control ที่ได้รับแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ กราฟ สอง ก็คือ sperm count หรือจำนวนสเปิร์มที่สามารถผลิตได้ ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่ได้รับ Microplastic ทั้ง สาม ขนาดต่ำกลางสูง มีปริมาณสเปิร์มน้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับน้ำเปล่าอย่างเดียวอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเช่นกัน ภาพนี้ สอง ภาพบนจะเป็นกลุ่มที่ได้รับน้ำเปล่า ลูกศรสีดำคือสเปิร์มปกติ และลูกศรสีแดงในสีภาพข้างล่าง คือกลุ่มที่ได้รับ Microplastic เข้าไป ก็จะเห็นว่าสเปิร์มมีความผิดปกติ เช่นมี สอง หาง และเมื่อดูจากกราฟก็จะเห็นว่ากลุ่มที่ได้รับ Microplastic ในขนาดสูง จะมีความพิการมากกว่ากลุ่มควบคุม อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ภาพ A ได้น้ำเปล่า ภาพ B ได้ Microplastic ขนาดต่ำ ภาพ C ขนาดกลาง ภาพ D ขนาดสูง ซึ่งในงานวิจัยก็ได้บอกว่าเนื้อเยื่อมีความเสียหายมากขึ้นตามลำดับ และจากกราฟนี้ผมจะให้ดูกราฟข้างบนก่อน กราฟข้างบนคือกราฟของปริมาณ ไอ เค บี alpha ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการยับยั้งอนุมูลอิสระ ยิ่งต่ำยิ่งไม่ดี กลุ่มที่ได้รับ Microplastic ก็จะเห็นว่ามีขนาดต่ำลงเรื่อยๆ ก็แปลว่า Microplastic ทำให้เกิดอนุมูลอิสระมากขึ้นนั่นเอง และข้างล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวกลางการอักเสบยิ่งสูงยิ่งไม่ดี กลุ่มที่ได้ Microplastic ก็จะมีตัวนี้สูงขึ้น กราฟนี้ก็จะเป็นกราฟ interleukin หรือตัวกลางเกี่ยวกับการอักเสบ จะเห็นว่ากลุ่มที่ได้ Microplastic มากขึ้นก็จะยิ่งมีการอักเสบมากขึ้น จากข้อมูลที่ผมบอกไปก็จะพบว่า Microplastic มีผลต่อการสร้างอสุจิ มีผลต่อความแข็งแรงอสุจิ และการอักเสบต่างๆ และการเกิดอนุมูลอิสระ การต้านอนุมูลอิสระ และนี่เป็นการทดลองในหนู ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกับคน แสดงให้เห็นว่า Microplastic หรือการที่เราใช้พลาสติกในชีวิตประจำวัน อาจจะมีผลเสียต่อมนุษย์ได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ